ใครที่สอนให้เรายิ้มสู้ ได้เรียนได้รู้ความพอดี ได้ภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เรามี อยู่ดีกินดีเรื่อยมา ใครที่เป็นร่มโพร่มใส เข้าใจและเข้าถึงพัฒนา ปิดทองข้างหลัง องค์พระปฏิมา จะเหนื่อยจะล้าไม่เคยท้อใจ นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง หมายพดุงยุติธรรมอันสดใส เราต่างก็รู้ กันอยู่แก่ใจ จะมีใครรักเราได้เท่านี้ นี่คือในหลวงในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง
พวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
พ่อคือแก้วตาขวัญใจ
ที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
จะเธอจะทูลไว้เมื่อทีไร
ครับก็ขอให้พระองค์ท่านสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยครับ
พ่อเป็นดวงแสงที่
ก็ขอให้พระองค์ท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ในดวงใจนิรันดร์
มีพระชนมายุยืนนานค่ะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพวกหนูต่อไปนะคะ
ยังคงเป็นมิ่งขวัญตลอดไป
อยากให้พระองค์ท่านมาบ่อยๆค่ะ
นี่คือปณิธาน
รักพระองค์ท่านนะคะ
ที่หานมุ่ง หมายพดุงยุติธรรมอันสดใส เราต่างก็รู้ กันอยู่แก่ใจ จะมีใครรักเราได้เท่านี้ นี่คือในหลวงในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราเป็นไทยได้อย่างวันนี้ ยังสิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราเป็นไทยได้อย่างวันนี้ ยังสิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง คนไทยรักในหลวง